Street Clean Up Day วันทำความสะอาดถนน เรื่องที่เราจะอ่านกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการร่วมกิจกรรมของคนในชุมชนนะคะ Last weekend, our neighborhood organized a clean up day, and my family happily joined in the efforts. สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ในละแวกบ้านของพวกเราจัดงานวันทำความสะอาด และครอบครัวของฉันเข้าร่วมในกิจกรรมนี้อย่างมีความสุข It was a fantastic community event aimed at tidying up the surroundings and promoting cleanliness. มันเป็นงานชุมชนที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมีเป้าหมายที่จะเก็บกวาดบริเวณโดยรอบ และรณรงค์เกี่ยวกับการรักษาความสะอาด Armed with brooms, gloves, and trash bags, we set out to clean up the streets. เตรียมอุปกรณ์ที่มีไม้กวาด ถุงมือ และถุงขยะ แล้วพวกเราก็ออกไปทำความสะอาดท้องถนน It was wonderful to see neighbors coming together, chatting, and working side by side. มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ได้เห็นเพื่อนบ้านมารวมตัวกัน พูดคุยกัน และทำงานเคียงข้างกัน We picked up litter, swept the sidewalks, and even planted some flowers to beautify the area.
พวกเราเก็บขยะ กวาดทางเท้า และแม้กระทั่ง ปลูกดอกไม้เพื่อประดับตกแต่งพื้นที่ เรื่องนี้นะคะเป็นการบรรยายถึงกิจกรรมภายในชุมชนนะคะ ก็คือการมาร่วมกันทำความสะอาดนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราเชื่อมโยงในชีวิตประจำวันได้แบบง่ายๆนะคะหลายๆคนนะคะ มีสอบถามครูแตงเพิ่มเติมเข้ามานะคะว่าเวลาที่เราอ่านออกเสียงเราจะอ่านเรียงลำดับตามภาษาอังกฤษที่เขาเขียนมา แต่ทำไมเวลาที่แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ครูแตงถึงชี้คำที่ตำแหน่งมันสลับกันไปหมดนะคะสิ่งที่จะบอกก็คือว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ จริงๆแล้วในหนึ่งประโยคมีความหมายของคำนะคะ ครบถ้วนเหมือนกันนั่นแหละนะคะ เพียงแต่ว่านะคะ ถ้าเราจะแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจได้ เราจะต้องเรียงลำดับคำใหม่นะคะ ให้เป็นรูปประโยคภาษาไทยที่เราเข้าใจ เราใช้เป็นปกตินะคะ ดังนั้นนะคะ ความแตกต่างก็อยู่ที่การเรียงลำดับนะคะนี่คือข้อแตกต่างนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งนะคะ Street Clean Up Day. Last weekend, our neighborhood organized a clean up day, and my family happily joined in the efforts. It was a fantastic community event aimed at tidying up the surroundings and promoting cleanliness. Armed with brooms, gloves, and trash bags, we set out to clean up the streets. It was wonderful to see neighbors coming together, chatting and working side by side. We picked up litter, swept the sidewalks, and even planted some flowers to beautify the area.